สรุปช้อปดีมีคืน 2566 ลดหย่อนภาษีอะไรได้บ้าง น้ำมัน ทอง มือถือ ลดได้ไหม หรือมีสินค้าอะไรที่เราสามารถซื้อและลดหย่อนภาษีได้บ้าง วันนี้เราจะพาไปทำความเข้าใจกันครับ หลังจากเดือนที่แล้วเนาะที่เรากำลังวุ่นวายกับการหาสิ่งที่จะเอามาลดหย่อนภาษีเนาะไม่ว่าจะเป็นประกันเอ่ยกองทุนเอ่ยต่างๆ ทีนี้พอข้ามปีมาแล้วสิทธิ์ทุกอย่างของปีที่แล้วก็คือจบแล้ว ทีนี้พอมาปีนี้ล่ะเราจะเริ่มปีกันยังไงในการวางแผนภาษีใช่ไหมสิ่งแรกที่เปิดปีมาแล้วรัฐบาลเนี่ยเขาก็ออกมาให้เราได้ใช้เลยนั่นก็คือโครงการช้อปดีมีคืนนะจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับใครหลายๆคนเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างไปอ่ะก็คือว่าเกณฑ์ในการช้อปดีมีคืนของปีนี้มันไม่เหมือนปีก่อนดังนั้นปีนี้เราจะมาอัปเดตกันเรามาทำความเข้าใจกันง่ายๆก่อนว่าช้อปดีมีคืนมันคืออะไรต้องบอกก่อนว่าปกติสิ่งที่เราจะเอาไปลดหย่อนภาษีได้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางรัฐบาลเขาจะสั่งมาให้เช่นพวกประกันชีวิตประกันสุขภาพนะคะซื้อกองทุนต่างๆไอ้ของเหล่านี้มันใช้ลดหย่อนภาษีได้อยู่แล้วแต่ที่มันพิเศษกว่านั้นคือมาตรการที่มันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงต้นปีอย่างเช่นรายการช้อปดีมีคืนเนี่ยมันคือการที่ว่าเราซื้อของอะไรก็ได้ที่มันเข้าเงื่อนไขของเขาเราก็จะเอาของพวกนั้นมาใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยของทั่วๆไปเหล่านี้มันไม่สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้แต่สำหรับโครงการนี้สามารถทำได้นะโดยโครงการช้อปดีมีคืนเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมก็คือเริ่มเลยตั้งแต่ต้นปีนะฮะจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ดังนั้นเราจะมีเวลาทั้งหมดประมาณ 45 วันในการจับจ่ายใช้สอยและซื้อของเหล่านี้นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของเงื่อนไขของช้อปดีมีคืนกันนะคะสำหรับเงื่อนไขของช้อปดีมีคืนในปี 2566เนี่ยค่ะก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ข้อ อันดับแรกและสำคัญที่สุดคือ สินค้าหรือบริการที่เราซื้อนั้นจะต้องมีการจดทะเบียน VAT พูดง่ายๆไม่ต้องเข้าใจเลยก่อนซื้อสินค้าทุกครั้งให้ถามเขาไปเลยว่าอันนี้ออกใบกำกับภาษีได้ไหมถ้าสามารถออกใบกำกับภาษีได้นั่นเท่ากับว่าเราสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ 2 หนังสือเนี่ยก็สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้แต่ว่ามันจะไม่รวมในกลุ่มของนิตยสารแล้วก็หนังสือพิมพ์ 3 สินค้า OTOP อันนี้ก็สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้เช่นกันสำหรับสินค้าทั้ง 3 แบบที่เราพูดเพื่อนๆสามารถซื้อและขอใบกำกับภาษีที่เป็นชื่อของคุณออกมาได้เลยนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปลงทะเบียนอะไรทั้งสิ้นโดยสินค้าและบริการที่เราซื้อเนี่ยมันสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 40,000 บาทเลยทีเดียวเกณฑ์เนี่ยที่มันแตกต่างจากปีก่อนๆก็คือเรื่องนี้ใน 40,000 บาทเนี่ยปกติเนี่ยเราจะสามารถขอใบกำกับภาษีแล้วก็เอาไปลดหย่อนได้เลยแต่ในปีนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเขาจะแบ่งออกมาเป็น2ก้อนสำหรับก้อนแรกเนี่ย30,000 บาทแรกเนี่ยจะเป็นการออกใบกำกับภาษีทั้งเป็นแบบรูปแบบกระดาษก็ได้หรือเป็น e-tax ก็ได้ส่วนก้อนที่2วงเงิน 10,000 บาทเนี่ยคุณจะต้องออกใบกำกับภาษีในลักษณะของ e-tax เท่านั้นหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการจะได้ใบกำกับภาษีแบบ e-tax เนี่ยมันจะต้องเป็นการซื้อสินค้าออนไลน์เท่านั้นซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจผิดนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วการออกใบกำกับภาษีแบบ e-tax เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าร้านค้าที่เราไปซื้อเนี่ยว่าเขาเข้าร่วมในลักษณะไหนบ้างถ้าเขามีลักษณะ e-tax แม้ว่าจะเป็นแบบไม่ได้ไปสั่งการสั่งซื้อออนไลน์เขาก็สามารถออก e-tax ให้เราได้เหมือนกันในทางกลับกันร้านค้าที่อยู่ในออนไลน์ถ้าเขาไม่ได้เข้าร่วม e-tax เขาก็จะต้องออกเป็นใบกำกับภาษีแบบกระดาษมาให้เราเพื่อให้ชัวร์เพื่อให้ง่ายทุกครั้งก่อนซื้อให้ถามคนขายเลยว่าสามารถออกใบกำกับภาษีในรูปแบบของ e-tax ได้ไหมถ้าเขาสามารถออกได้ให้เขาออกลักษณะของ e-tax มาได้เลย หลายคนถามเข้ามาช้อปดีมีคืนสามารถเอาไปซื้อทองได้หรือเปล่าโอเคงั้นเรามาทำความเข้าใจกันเรื่องของทองกันก่อนดีกว่าเนาะโดยปกติแล้วเนี่ยการซื้อทองเนี่ยมันก็จะไม่มีการโดนแวต 7% อยู่แล้วดังนั้นมันก็จะไม่ได้มีการเอามาลดหย่อนภาษีหรือทำช้อปดีมีคืนได้แต่ต้องบอกก่อนว่าเวลาเราซื้อทองเราจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันเนาะส่วนแรกที่เป็นราคาทองอันเนี้ยไม่สามารถลดหย่อนได้แต่ส่วนที่2ก็คือค่ากำเนิดค่ากำเนิดเนี่ยถ้าร้านทองร้านไหนเนี่ยเขาสามารถออกใบกำกับภาษีให้เราได้เราก็จะสามารถเอาตรงนั้นมาลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน และด้วยสถานการณ์ประเทศไทยที่มันค่อนข้างอาจจะเริ่มดีขึ้นเริ่มท่องเที่ยวได้เริ่มคึกคักได้เนาะมันก็มีกระแสว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะช้อปดีมีคืนเนี่ยน้ำมันในปี 2566 เนี่ยก็สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันอันน้ำมันในที่นี้ไม่ใช่น้ำมันทอดอาหารนะฮะเป็นน้ำมันเติมรถนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติว่าใครเดินทางหรือไปท่องเที่ยวหรือแม้จะขับรถมาทำงานทุกครั้งที่เติมน้ำมันให้บอกเขาไปเลยว่าขอใบกำกับภาษีด้วยนะเพื่อเอาไปนั้นนะมาลดหย่อนภาษีซึ่งปั๊มส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้าร่วมในการออกใบกำกับภาษีให้ได้อยู่แล้วนะตะกี้เราตอบคำถามไปแล้วเนาะว่าน้ำมันลดหย่อนภาษีได้ไหมคำตอบคือได้ทีนี้พอเราจะขับรถไปเที่ยวมันก็ต้องมีเรื่องของการพักผ่อนถูกไหมพวกค่าที่พักค่าอาหารการกินทีนี้ต้องบอกก่อนว่าค่าที่พักแล้วก็ถ้าเราไปเที่ยวแล้วมีการใช้ไกด์นำเที่ยวด้วยเนี่ยส่วนตรงนี้ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นค่าอาหารการกินพวกนี้สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ถ้าเราสามารถขอให้เขาออกใบกำกับภาษีให้เราได้ สำหรับใครที่เข้ามาถามว่าค่าสาธารณูปโภคเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่า Wi-Fi ค่าเติมเงินโทรศัพท์มือถือต้องบอกว่าอันนี้ไม่เข้าร่วมสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีนะคะทีนี้พอเราไปท่องเที่ยวใช่ไหมเราก็อาจจะอยากพักผ่อนอย่างเต็มที่เราก็จะทำอะไรนวดสปานวดเท้านวดหน้านวดตัวก็ต้องบอกว่าถามว่าเฮ้ยมันลดหย่อนภาษีได้ไหมก็ต้องบอกว่าอันนี้ถ้าร้านเขาสามารถออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบให้เราได้ก็สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้เช่นกันนะคะพักผ่อนกันให้เต็มคาราเบลไปเลย สำหรับใครที่ป่วยในช่วง 1 มกราคมจนถึง 15 กุมภาพันธ์เนาะแล้วเราก็จ่ายค่ารักษาไปต้องบอกก่อนว่าไอ้พวกค่ารักษาต่างๆเช่นค่าทำฟันค่ารักษาอาการป่วยค่าทำศัลยกรรมอันนี้ไม่เข้าร่วมโครงการในช้อปดีมีคืนลดหย่อนภาษีเนาะเพราะว่าค่ารักษาพวกนี้มันไม่มีการเก็บไว้อยู่แล้วทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอาหารกันบ้างอาหารเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมันเข้าร่วมลดหย่อนภาษีนะแต่มันจะมีข้อยิบย่อยในโครงการของการช้อปดีมีคืนด้วยหนึ่งเลยเราก็ให้จำไป2แบบใหญ่ๆด้วยกันคืออาหารที่ยังไม่แปรรูปเช่นเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัวไก่เป็นตัวตัวนมที่ยังไม่ผ่านกระบวนการใดๆต่างๆเรียกว่ายังไม่ได้เอามาแปรรูปพวกนี้จะไม่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้เนื่องจากพวกนี้มันไม่ได้มีการถูกเก็บภาษีอยู่แล้วก็จะไม่เข้าร่วมในโครงการช้อปดีมีคืนทีนี้แล้วอาหารแบบไหนล่ะก็คือแบบที่2ก็คืออาหารที่มันแปรรูปแล้วเนาะแล้วมันก็อาจจะไปอยู่ในร้านอาหารต่างๆก็ต้องไปถามร้านนั้นอีกว่าร้านสามารถออกใบกำกับภาษีให้เราได้ไหมถ้าร้านสามารถออกให้เราได้ก็สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้เช่นกัน สำหรับคนที่ซื้อสินค้าและบริการในระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ 2566 เนี่ยด้วยบัตรเครดิตแล้วก็มีการผ่อนชำระเช่น 6 เดือน 10 เดือนอย่างเงี้ยก็มีหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันจะสามารถลดหย่อนภาษีได้ไหมเพราะว่าในช่วงระยะช่วงมกราหรือกุมภาเนี่ยมันอาจจะเพิ่งจ่ายแค่งวดแรกไปต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเราสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ในราคาเต็มที่เราซื้อเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วหลังจากที่เรารูดบัตรฟึบไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าการซื้อสินค้าเนี่ยมันได้เสร็จสิ้นแล้วนะจากวันที่เรารูดส่วนไอ้การผ่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไปผ่อนกับธนาคารอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งดังนั้นต้องบอกเลยว่ารูดไปเท่าไหร่ลดหย่อนภาษีได้เท่านั้นเลย มาถึงเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับโครงการช้อปดีมีคืนกันเนาะว่าเฮ้ยหลายคนอาจจะเข้าใจผิดแล้วกันเนาะว่าสำหรับถ้าเราซื้อครบ 40,000 บาท เราจะได้ลดหย่อนภาษี 40,000 บาทเลย อันนี้บอกเลยว่าคิดผิดนะครับความเป็นจริงคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเอาตารางขึ้นมาให้ดู ตารางที่เราเอาขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตารางที่เป็นการแสดงถึงการลดหย่อนภาษีได้จริงๆนะคะทีนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราจ่าย 40,000 บาทเลยคุณจะได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้จริงๆอ่ะสูงสุดแค่ 14,500 บาทเท่านั้น แต่นั่นหมายความว่าฐานภาษีของคุณน่ะจะต้องเป็น 35% หรือคิดง่ายๆว่าคุณต้องมีรายได้ต่อปีรายได้สุทธิต่อปี ไม่น้อยกว่า 5 ล้านบาท แต่ว่าถ้าใครที่รายได้สุทธิต่อปีอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 300,000 บาทเนี่ยคุณอาจจะได้ลดหย่อนภาษีแค่ 5% ก็ตีเป็นมูลค่าแค่ 2,000 บาท ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้แปลว่าคุณจะได้ลดหย่อนภาษีทั้ง 40,000 นะ มันอยู่ที่ว่าฐานภาษีคุณเท่าไหร่ แล้วคุณก็จะได้ลดตามสัดส่วน แต่ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีกว่าไม่มี ดีกว่าไม่ได้ลดเลยสำหรับใครที่จะซื้อสินค้าหรือบริการอะไรก็ต้องให้คิดดีๆก่อน เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้ถูกลดเยอะขนาดนั้น ไม่ใช่โอ้พอมันมีช้อปดีมีคืนในลด 40,000 จะตามบี้ตาบันซื้อ เดี๋ยวมาโป๊ะเอาทีหลังว่าเฮ้ยจริงๆมันลดได้แค่ไม่ได้เยอะมากตามนั้น พอมาโป๊ะที่สุดท้ายว่าโอ้ยมันไม่ได้ลดถึง 40,000 นี่หว่านะคะ อันนี้ก็อยากให้กลับไปดูตารางอีกทีนึงแล้วก็กลับไปคิดอีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวอันนี้ขอเปิดโพยนิดนึงเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของสรุปสินค้าที่ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะของช้อปดีมีคืนปี 2566 มีทั้งหมด 11 หมวดด้วยกันเนาะอันดับแรกเลยก็คือสุราเหล้าเบียร์ไวน์พวกนี้ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้ 2. บุหรี่ยาสูบอันนี้ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้เช่นกันนะคะ 3. รถยนต์รถจักรยานยนต์เรือพวกนี้ก็ไม่สามารถทำได้ 4. หนังสือพิมพ์นิตยสารหรือค่าบริการหนังสือต่างๆตามอินเทอร์เน็ตก็ไม่สามารถลดหย่อนได้ข้อ 5 บริการจัดนำเที่ยวที่จ่ายให้ผู้ประกอบการธุรกิจเที่ยวและมัคคุเทศก์อันนี้ก็ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้เช่นกันข้อ 6 ก็คือค่าที่พักในโรงแรมต่างๆอันนี้ก็ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับข้อ 7 ค่าสาธารณูปโภคต่างๆค่าไฟค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ตนะ Wi-Fi ค่าโทรศัพท์อันนี้ไม่สามารถทำได้ข้อ 8 ค่าเบี้ยประกันวินาศภัยเช่นประกันรถยนต์ประกันอัคคีภัยอันนี้ก็ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้เช่นกันนะครับข้อ 9 ค่าเบี้ยประกันชีวิตค่าประกันสุขภาพอันนี้ก็ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้เพราะว่าจริงๆอ่ะ2ก้อนนี้มันมีสิทธิ์ลดหย่อนในตัวอื่นอยู่แล้วนะฮะข้อ 10 ค่าบริการระยะยาวที่เริ่มต้นก่อน 1 มกราคมหมายความว่าคุณซื้อสินค้าและบริการก่อนวันที่ 1 มกราคมแต่แค่ว่ามันอาจจะมีเก็บเงินในช่วงเดือนมกราด้วยอันนี้ก็ไม่สามารถลดหย่อนได้เหมือนกันสุดท้ายข้อ 11 ก็คือสินค้าหรือบริการต่างๆที่ไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นเนื้อผักผลไม้ที่ยังสดแปรรูปเนื้อปลาทองคำแท่งค่ารักษาพยาบาลค่าทำสังฆทานนมจืดแล้วก็ไก่อะไรพวกนี้ก็ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้เช่นกันนะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครจำไม่ได้ 11 บวกจำไม่ได้ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้เข้าไปดูกันตรงนั้นอีกทีหนึ่งได้เลยสำหรับใครที่รู้สึกว่าอุ้ยเนื้อหามีสาระมีประโยชน์จังเลย และอยากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากเพจลับตังไว้ด้วยนะ แต่ว่ามีอีกเรื่องที่อยากจะบอกก็คือ ตอนนี้เราเริ่มแบบมาบริหารจัดการภาษีกันแล้วใช่ไหมคะในลับตังเนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งรายการที่เราอยากจะแนะนำก็คือรายการลับดาว ที่รวมอินฟลูเอนเซอร์ดังๆ คนดังๆ ที่อยู่ในสปอตไลท์กำลังส่องมาเนี่ยเอามาพูดถึงเส้นทางเงินล้านแรกของเขา ใครที่อยากเปิดปีแล้วอยากมี inspire ดีๆนะว่าเขาเริ่มต้นยังไงเขาผ่านอะไรมาบ้าง ก็แนะนำเข้าไปดูลับดาวได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ